คือวันเนี้ยที่พี่พามาเนี่ย พี่ให้น้องหลงคิดเลยนะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเอาไงจะอยู่กับพี่หรือว่าจะอยู่กับแม่แล้วแต่เลย ถ้าความคิดน้องหลงอะ
คิดดูดิ
คิดดูเลยว่าน้องหลงอยากจะอยู่กับใคร
อยู่กับ ใคร
เพราะว่า
นะ
ของแบบนี้มันบังคับจิตใจกันไม่ได้นะ มันอยู่ที่น้องหลงเลือกเลย
อยู่อยู่กับแม่งเหรอ
อยู่กับแม่ก็ได้พี่แฟรงก็ไม่ว่าอยู่กับพี่แฟรงก็ได้
คิดดูคิดดู ยังไงเนี่ยว่าคิดดูดิ
อืม ถ้ามาอยู่กับแม่ก็อาจจะต้องช่วยแม่ทำงานทำการ
ใช่ เนี่ยว่าอยู่จุงอย่างเงี้ย
เนี่ยน้องหลง เอาไปแม่ก่อนไปสองร้อยพี่แฟรงให้ เอาไปให้แม่เลย ให้เลย นี่ ไม่ได้พกตังค์มาเลยนะ อันนี้ให้ให้ให้เขาเก็บไว้เพราะตอนนี้เขายังไม่มีงานนะครับ
มันมีงานทำอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ดีใจนะตู้หมอ
วีอเออ
กากาคอมอ
เออกับครูกับข้าวหมอ
ดีดาเออตาเลยนี่หมอ
อันนี้
ตาเลยดู
ไม่ ไม่ได้พกตังค์มาเท่าไหร่นะ เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ได้พกไม่ได้พกมาเลยติเพราะว่า
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าต้องมาที่นี่ไง
อืม
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะ ก็ทุกคนครับผมเนี่ยได้ยินข่าวคร่าวๆว่า คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหญิงเพชรเนี่ยได้มาหาแม่ของน้องหลงนะทุกคนนะ ผมเองก็น้องหลงก็กลับไปบ้านผมก็ถามกับน้องหลงว่า เอ๊ะน้องหลงสรุปเนี่ยใช่แม่น้องหลงจริง ๆ หรือเปล่า น้องหลงเองเนี่ยจำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า น้องหลงก็บอกว่า เหมือนจะใช่นะพี่ แต่ว่าผมดูกิริยาของคุณป้าท่านนั้นนะ ที่น้องหลงบอกว่าเป็นแม่เนี่ย ผมดูเหมือนแบบ เขาเหมือนจะไม่รู้จักน้องหลงเลยพี่ๆแล้ววันนี้ผมเองก็เลยแบบว่าเดินทางมาคุย บางทีหญิงเพชรมาเนี่ยหญิงเพชรอาจจะสื่อสารกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยอาจจะสื่อสารค่อนข้างที่จะรู้เรื่องกว่านะพี่ๆผมก็เลยต้องเดินทางมานะ พี่ๆนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปหาแม่น้องหลงกันเลยนะครับผม โอเคนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอน้องหลงแป๊บหนึ่งนะน้องหลงกำลังไปเข้าห้องน้ำนะพี่ๆเดี๋ยวน้องหลงมาแล้วก็เราจะขึ้นไปเลย ผมเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปสื่อสารแล้วก็คุยกับเขาว่า สรุปมันยังไงจำลูกตัวเองได้ไหมหรือว่าใช่ลูกตัวเองจริงหรือเปล่านะพี่ๆวันนี้เนี่ยพี่ๆจะได้รู้คำตอบจากปากของ ยายป้าคนนี้หรือว่า ป้าปริศนา ที่น้องหลงเรียกว่าแม่นะครับพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตรอน้องหลงนะน้องหลงเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ เป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ส่งของมาให้หญิงเพชรเนี่ยได้นั่งสมาธินะพี่ๆเป็นหมอนรองนั่งขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับโอเคพี่ๆโอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็รอน้องหลงกันก่อนนะครับผม น้องหลงทักทายพี่ เอฟ ซี นะ
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะ
ก็วันนี้ก็ผมก็มาก็ลืมบอกนะพี่ๆมีขนมติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับ
ใช่
ปกติผมไปหาใครเนี่ย ผมจะเอาของติดไม้ติดมือไปเล็กน้อยถือว่าเป็นกำลังใจนะ วันนี้ น้องหลงบอกว่าเป็นแม่น้องหลงใช่ไหมแต่เขาเหมือนแบบ รับไหม
จำไม่ได้
เหมือนจำไม่ได้ ไอสาเหตุอันนี้พี่ก็ไม่รู้หรอกนะแต่ รอบที่แล้วมากับหญิงเพชรใช่ไหม อาจจะสื่อสารไม่รู้เรื่องใช่ไหม
แบบเขาเขาบอกหัวเขาโดนกระแทก
อ๋อ หรือว่าหญิงเพชรอาจจะพูดกะเหรี่ยงด้วยไม่รู้เรื่องหญิงเพชรอาจจะไม่ได้ถามอะไรเขามากมายหรือเปล่าเขาอาจจะไม่รู้แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาไขปริศนาว่าใช่แม่น้องหลงตัวจริงหรือเปล่าโอเคน้องหลงพาพี่ไปเลย นี่ เดี๋ยวนี้น้องหลงก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคือแบบ ตอนที่เจอน้องหลงแรกๆเนี่ยคือน้องหลงตัวเล็กกระติ๊ดหนึ่งนะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ นี่แหละพี่ๆนะ นี่
อยู่ข้างบนนู่นเลย
อยู่ข้างบนเลยเหรอ
ใช่
เอ้า พี่พี่ก็นึกว่าน้องหลงบอกว่าอยู่ใกล้ๆอันนี้ทุกคนนะนี่ไม่ได้อยู่ใกล้กับหมู่บ้านผมเลยนะ คือต้องขี่รถมาไกลมากเลยนะแต่โชคดีที่ว่า มันยังมีถนนให้เข้า แต่ว่าเราต้องจอดรถด้านล่างนะขี่รถขึ้นมาผม ไม่คล่องสักเท่าไหร่เพราะ
นะแล้วที่ผมมาเที่ยวกับพี่ผมเลย
ทางมันน่ากลัวนะ
พี่ผมก็เคยมาเที่ยว
เหรอ <coughs> อุ้ย ถ้าน้องหลงบอกว่าอยู่ข้างบนก็ข้างบนนะแต่วันนี้คือเรามาแบบ สุ่มๆเลยนะอยู่ไม่อยู่ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนะ แต่
ไม่มีการให้ที่
เหนื่อยแต่ที่นี่โชคดีตรงไหนรู้ไหมน้องหลง
เออ
มันยังมีไฟฟ้านะ
เออ
ไฟฟ้ายังเข้าถึงอยู่ แสดงว่าดี โอ้เอาเรื่องอยู่นะน้องหลงนะ
มืด
อะไรนะ
มืดเลย
เมื่อยดิ พี่แฟงช่วยถือเปล่า
ไม่ดิ
เอาเรื่องเอาเรื่อง เหมือนแบบอยู่บนภูเขาเลยอะ แต่มันดีที่ว่า มันยังมีไฟฟ้าไง ก็
โอ้โหบ้าน
ฝากเป็นกำลังใจน้องหลงด้วยนะตรงไหนน้องหลง
นี่
โน้เลยนะ
นี่
ดงฟุสาโน้เลยนะ
นี่หลังที่ขาว
หลังสีขาว โอ้โหเดินขึ้นมาบนเขาก็ เอาเรื่อง
คล้ายๆเราอยู่บนเขานะเนี่ย
อืม พี่ๆนั้นที่เหมือนเราเดินขึ้นมาบนภูเขาเลยนะดูดิ ที่นี่นะมันยังโชคดีนะฮะ มันเป็นหมู่บ้านที่แบบลับๆในป่าลึกๆแต่ว่า มันยังมีไฟฟ้าถึงนะ โหดีใจกับ น้องหลงด้วยแล้วน้องหลงรู้ได้ไงว่า เออพี่อยากถามอะ และเองรู้ได้ไงอะ ว่าเขาอยู่ที่นี่
ก็รอบนั้นผมมาเที่ยว
ไม่พี่คือรอบที่แล้วอ่ะมันมีชาวบ้านเขาก็มาบอกพี่ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งตามหาแม่ใช่ไหม
อืม
แต่เขาอยู่แถวเนี้ยอ๋อ มีผู้หญิงคนหนึ่งตามหาลูกใช่ไหม เขาบอกแบบนี้ใช่ป่ะ
อืม ก็น่าจะเป็นบ้าน
บ้าเหรอ
วัดสุขนะ
อืม ไม่อยู่เหรออยู่อยู่อยู่ โอ้เขาอยู่กันเยอะนะฮะ
คนเต็มบ้านเลย
คนเต็มบ้านเลย
นี่มันแหละ
โดโดเยอะขละ
อ๋อเดี๋ยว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  ผมจะถ่ายดูทีละช็อตนะตอนนี้ขอเคลียร์น้องหมาก่อนนะพี่พี่ ก็
我不嘛，
พี่ๆครับตอนนี้ก็
โอ้มากูดูกูลานนะท่า
ตรงหน้านี้ก็คือ
我不，
ที่อ้างตัวว่าเป็นแม่
我不会。
น้องหลงบอกว่าเป็นแม่น้องหลงนะกว่าเราจะ เรียกมานั่งคุยตรงนี้ได้เหมือนเขา จำน้องหลงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
那个，
เหมือนเขาจำไม่ค่อยได้เลยพี่ๆนะ
好吧。
เขามีอาการที่เฉยมากเลยนะครับ เขาก็น้องหลงก็เอาของให้แกไปเลย นู่นมือเหรอหมอ
ผม
เขาบอกเขาสบายนะ เขาสบายดี
เขา ดูยัง
อืมเขาแปลกๆเหมือนแบบ
แปลกๆ
หน้าตาเขาไม่ไม่ไม่ค่อยต้อนรับ แล้วเท่าไหร่กว่า ผมจะมานั่งขอ ถ่ายเขาได้คือนานมากเลยนะครับผม เหมือนเฉยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมน้องหลง อืม
那办不来，
น่ามีเลยอ่ะ
那
อมลุย
อืม นู่นตลอดว่าคึกไปหรอ
厉害人，我没了吧？
ไม่อะ
嗯，
นี่เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องหลงเขาคุยไปก่อนนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ถามเขา ต่างๆนานานะครับ ตอนนี้น้องหลงเขานั่งคุยไปก่อน
来，那我能是个，
你旅游，
哦，
โตนอนเลย
你มาปลาเราเยอะลูกดีบเขา
那是
ก็ส่วนมากที่นี่เขาจะใช้เป็นเออตัวละ
แบบ
แบตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่แบบ
อืมแค่แบตเตอรี่เนี่ย
นี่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 ลุงนี่ลุงเขาก็มาจากนู่นนะ
อืม
นี่
มา มาเที่ยวงานเนี่ย
อืม ลุงเขามาเที่ยวในฮาโลเกว
ฮาโลก
อ่าเขาก็คุยไทยได้นะนี่เขาใช้เป็นแบตเตอรี่แบบนี้ในการจ่ายไฟ
เออแค่แบตเตอรี่เนี่ย
แล้วมื่อหนาคอเนี่ยหมอที่มูกบฏเนี่ยหมอ
มา มูปเนี่ยไว้แค่แบตเตอรี่
อ่าใช้แบตเตอรี่นะพี่
เออแบตเตอรี่เนี่ยไว้ยี่ห้อเอาไว้ได้หรอ
ๆอ๋อแบตเตอรี่ลุงเขาบอกลุงเขาเป็นคนให้นะครับ ลุงเขาเป็นคนให้ ป้าเขานะครับผมนี่เขามาเที่ยววินเนี่ยฮะหมอ
ฮาโลก
เขาบอกอันนี้เขามาเที่ยวนะครับนี่ ลุงแกก็ ผม ก็ดีนะครับมาเที่ยวมาดูแล
เอออะไร ที่ให้หาคืนน่ะ ให้หาลูกคนโอ้ เนี่ย
เขาเขาเงียบเขานิ่งเลยนะ
ฮ่า
อืม
လမတမတီဟဲဟာ
เมื่อเออมึงหนาข้อนี้ไม่ได้เด้อเลยไม่รู้เดือปะ
เดือ
ไม่รู้เดือ เออ มึงหนาข้อนี้นะบ้าใช้แบตเตอรี่แต่
บัชบะบัชลมันชก
เมียเขามึงหนา
ว่ามันนะครับมันนะครับนะว่าแค่ว่า
อ่า อ่า
ก็บอกอ่ะ
แค่มูปอมอ่ะ
กูปวดเลย
ก็บอกจะได้หรอหมอ
กูปวดหูเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวคือเขาอาจจะใช้แบตเตอรี่เนี่ยคือแบบถ้าแบตเตอรี่มันหมดเนี่ยคือแบบ
เออว่า
ต้องไปชาร์จใช่ไหม
ใช่ครับว่ามันยังไม่ได้ทางงานเนี่ยว่าแต่ว่าว่าจะมันเดือมูหม้อว่านึกว่ามูแล้วหูโค้งอ่ะทาง
นี่ อ๋อ อ๋อใช้แบตเตอรี่เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์
อืม อืม
อ๋อ เออมันก็ดีนะพี่นะผมก็งงแหละ
อืมว่า
อ๋อชาร์จกับโซลาร์เซลล์
แค่เออ ตอนหลังเออแค่ว่าตอนหลังอ่ะว่า กูแล้วตอนหลังบีเดตอนหลังพูดบีหรอว่าเล็บยาวเมื่อไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เละยี่แล้วนี่
โอ้หิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อลุงก็
เออ
คือ
หิวเลย
คือไอ้อันเนี้ยลุงเป็นคนเอามาให้เขาใช่ไหม
อืม
นี่ให้โจทย์เนี่ยจากข้อหมอ
เออให้ให้ใช่เราเว้ย
อ๋อลุงเขาเอามาให้ใช้ชั่วคราว
ว่าเราเราโซลาร์บีเดแล้วแต่พักคน
อืมนี่นี่นี่ลุงท่านนี่แกใจดีมากเลยนะแกเอามาให้แม่แม่น้องหลงใช้ อ๋อไฟหลอดไฟข้าวีหลอดไฟอันนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเราเจ้าเนี่ยมันดูนะ
อืม อย่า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 จับส่งถ้าเราไม่รู้อ่ะ อ๋อเขาใช้เป็นแบบนี้นะครับเหมือนคล้ายๆกลางวันเนี่ยคือ
อืม
ข้างบนสังกะสีเนี่ยมันจะมีโซล่าใบหนึ่งนี่ก็
เออมีมีโซลาร์ใบหนึ่งเนี่ยเนี่ย
อ๋อโซล่าใบหนึ่ง เพื่อรับแสงจากพระอาทิตย์
ใช่
อ๋อเดี๋ยวถึงเวลาพระอาทิตย์ก็เอากลับเลยใช่ไหม
อืมผมไม่เอา
อ๋อให้เขาไปเลย
ผมให้ ฟรี
อ๋อให้ฟรีไปเลยโอ้โหใจดีมากผมขอจับมือหน่อย นี่นะครับ
พี่แฟรงค์
ต้องมีต้องมีน้ำใจเนี่ยลุงเขาถือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคือ บ้านเขาอยู่แบบไม่มีไฟใช่ไหมลุงก็เลยเอาไอ้ก้อนนี้มาให้
ไม่มีไม่มี เออมีให้ให้ให้ตัวในงานเนี่ยว่า
ให้ใช้
แบตเตอรี่
อืมแบตเตอรี่
อันนี้น่าจะแพงนะพี่
แพงอยู่นะ
เนี่ยก็โซลาร์แบนนึง
อ๋อโซล่าอันนึง
อันนึงเนี่ย
โอ้นี่แหละพี่ๆนะลุงแกเป็นคนมีน้ำใจมากเลยนะคนแบบนี้เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องปรบมือนะ คนแบบเนี้ย คือเขาเขามีน้ำใจกับมากๆเลยเดี๋ยวผมขอดู ข้างบนนะเผื่อมีอะไรผมจะ
ว่า โอ้ยวันวันนี้เราพักพวกเราโซลาร์โซลาร์พวกเราว่า
อืม
ว่าโซลาร์ปาดูว่าเจอที่แบบว่า
แผ่นเล็ก
เขาบอกว่า
ไม่ได้ใหญ่มาก
เขาบอกว่าข้างบนสังกะสีมันจะมีแผ่นโซล่าใบหนึ่ง
อืมเขาบอกเลยว่าที่ปกติเนี่ยว่ามีโซลาร์แบนนึงเนี่ย
มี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 
มีป่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่ไงพี่ๆโซล่าเห็นไหมมันเป็นคล้ายๆตัวรับแสงจากพระอาทิตย์อ๋อ อืมแต่ลุงแก มีน้ำใจมากๆเลยนะครับ ถือว่าผมยอมรับเลยนะครับว่าน้ำใจตาลุงแก งามยิ่งนักนะนี่แหละช่วยเหลือซึ่งกันและกันเดี๋ยวก็ หลังจากนี้ผมอาจจะจัดเต็ม ระบบให้เขาก็ได้นะ เรื่องไฟนะฮะ
ye ye hi ka telo
อืมอืมอืมเขา
tangden
บอกว่า
wa mu darai la.
เขาเขาบอกที่บ้านเขา มีไฟฟ้านะแต่ที่เนี้ยขาดแคลน น้องหลง เองไปนั่งใกล้เลย เดี๋ยวพี่จะถามเขา เด้อ เนเนโดนนี่โซลาร์เซลล์ก่อน
เน่เน่เดินนี่
อย่าตั้นเนี่ยเออพันพันเล่ก็ยังรู้อยู่สู้รู้อยู่ที่เนี่ยพันเล่
แต่บีมันยีตื้อเลยอ่ะพบ
วิเนี่ย
เออตื้อเลยแต่บีวิอ่ะพบบีมา
เออ
ว่าเรียนพาดูดิแต่บี
อย่าตั้นเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะมีมั้ง
อืม
เออมาเออโซลาร์เราเอาพวกคุณเนี่ยมั้งมึงน่ะเขาได้กระโปรงฟ้าเหรอพันเล่ที่เราเออสปอตไลท์เหรอ
เออเนี่ยดีดีดีก็ว่าวันนั้นโลกอ่ะมั้ง
อาจารย์ลูกอ่ะ
โลย
เออโลกวันเนี่ยว่าแน่ตาเนาะอ่านะบีก็
อ๋อ อืมอืมอืม
แค่ขี้หมีอ่ะ
ที่มันยากมั้ง
อืมอืมอืม เดี๋ยวผมจะซื้อโซลาร์เซลล์มาให้เขานะ นี่
อืม
เดี๋ยวผมจะซื้อโซลาร์เซลล์มาให้เขาใช้นะเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า ผมดูจากหลอดไฟตรงนี้แล้วคือมันน่าจะ
มันสว่างแค่
อืม
ใช้ใช้ใช้
ที่เดียว
ใช่
นานแล้วก็สว่างแค่ที่เดียวนะ นี่เห็นป่ะพี่หลอดไฟอันนี้นะฮะนี่ มันมันก็เริ่ม พังแล้วแต่ของผมอะคือ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มึงหนาข้อเนี่ยมอม
อืม
ว้า
บอกบอกปลื้อเหรอแต่กัน
ตาเวลามั้
นะ ได้ตาเวลาเนี่ยเราดู
อืมอืมใช่ตั้งเวลา
เขานารีว่าดักบัวมั้ตาเวลา
เมเมเม อ่าตา
แล้วนับด้วยอ่ะแต่ว่าว่าตายไปเลย
ตาลุงแกบอกแกเคยเห็นนะ ตาลุงแกบอกแกเคยเห็น
แต่แต่เนี่ย
เอาอย่างงี้น้องหลง
เอาไว้เขาว่า
เดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้
เอาไว้เขาว่าโซวลมันนะคอมา
อืมอืม
ว่าที่มูเดือมาที่ยี่ใช้ออเขาหรอ
อ๋อ มีมีมีตาลุงแกบอกว่าตาลุงแกให้ใช้ไปก่อน แต่หลอดไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสละค่อนข้างที่จะ สว่างแค่จุดเดียวกลางคืน ที่ยังอยู่ไกลด้วยแล้วก็มันก็ อันตรายด้วยนะครับ
มีว่าอุ่นนะเขาเนี่ยอันตราย
ใช่ไหมอันตรายนะ
อันตรายเงี้ยเนี่ย
มูมันก็บอลฟุตบอล
ตาลุงแกบอกว่าอันตราย
แล้วโนโน มือนะข้าเนี่ยมูดอกเบอร์โนมัน
ใช่ลุงเขาบอกว่าถ้าอยู่บนเขาแบบนี้กลางคืนถ้าไฟไม่สว่างมันก็อันตราย
อืม อันตรายเงี้ยเนี่ย
แล้วก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมซื้อโซลาร์เซลล์
อืม
สองอันมาให้เลยอันใหญ่ๆเลยเอาแบบสว่างกว้างเลยอ่ะ
คือ ใช่
คือตั้งไว้ตรงหน้าบ้านอันหนึ่งเนี่ยส่องไปถึงนู่นเลย
เออแต่ว่าตรงน้ำบานไงว่ากระโปงเขาเหรอว่า
ใช่
เอาเวลาโอ้ว่าเราแต่เขาเนี่ยว่าเวลาได้ดูเราว่ากระโปงหรอ
อืมอืมอืม ลุงเขาบอกว่ามันมีนะ
มาเราเขานารีก็บอลเขานารี
อืม
อืม
ว่าที่เนี่ยโอดานารีเหรอเมื่อล่ะ
เมกีก็
นี่ก็แต่เขาเนี่ยว่า
นั่นแต่ในเรโลฮาร์ที่เรียนเนี่ยที่เลยที่ลิง
คือนารีเนี่ยว่ามูก็บักปอหรอ
ยี่ที่ละเราในคอยที่บ้า
นามาดอก
มีเช่ มีเช่เราคือนารีเนี่ยว่าเราไปกันหรอว่าแต่เรื่อง
นามาดอกใบที่เราดาลิโมก็รู้มั้ง เราดาลิโมแล้วนั่นนั่นใบที่นี่ที่ที่เดียวลิโม
มี มีจ้ะ
ว่าก็บักโอดาลีโมเดี๋ยวว่า
อืม
ครับ
เบลอบาอยู่
อ๋อมูเบเจ้านะเราดาลิโมเขาโทษ
คือชุดหนึ่งอะมันจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท
อืม
อืมเดี๋ยวผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะตรงนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้เขาเลยนะครับ ถือว่าเขาอยู่บนเขาแบบนี้ปลอดภัย
ปลอด
ด้วยนะถ้าไฟมันสว่างอะ
ปลอดภัยงั้นเนี่ย อันตรายเด้อ
ใช่ ลุงเขา ก็มีน้ำใจเป็นห่วงอันนี้เป็นญาติหรือว่ายังไงลุง
เอาไว้อย่าคอมือหรอเว้ย
สกอ
อย่าคอมือหรอ
อ๋อเขาบอกว่าเพื่อนเขานะครับเพื่อนเขา เออตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยมา
ใช่
อ๋อเพื่อนเขาตั้งแต่สมัยตาลุงเด็กๆเลยนะฮะ ผู้หญิงคนนี้ ก็ดีนะวันนี้มา
เนี่ยสิ่งเนี้ยแต่ยาแล้วเนี่ยข้างของนั้น
อืม เป็นเพื่อนสมัยตาลุงแต่เด็กๆ ตอนนี้ตาลุงก็มีครอบครัวไปแล้ว แต่ก็ยังมาหาเพื่อน
อ่า อ่า
อืมตาลุงแกมีครอบครัวไปแล้ว แกก็
อืม
ยังแวะเวียนมาหาเพื่อน เอานู่นเอานี่มาให้นะครับ ขาดเหลือขาดเหลืออะไรไหมถามเขาได้เดี๋ยวพี่จะซื้อ
เนี่ยเดี๋ยวนี่มันเลยดีกว่า เรื่องในตาจะอู้
เออเรื่องเรื่องตาโดมันเนี้ยเนี้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันอะไร
เอ็นตาโรวันมาเมื่อเออเออดาลาวันเยดนี่เดมเล
อืมเด
มากี่รเนี่ยมุ
นู้นนี่เหรอ
ดานี่ดนี่มู
เขาบอกเขาอยากได้ไฟอย่างเดียว
เออ
แล้วก็อย่างอื่นไหม
ยาได้ไฟ ยานี่องงานเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมือช่วยเดี๋ยว
ช่วยๆดินี่
ตัวช่วย
เดจะเขาบ้าบ้าหน้าบ้า
แล้วนี่มา
อันนั้นละก็เล่าวะ
นั่นน่ะ
ในที่
อันนั้นละก็เล่าวะ
อืม บ้าหน้าบ้าวัน
คือชาไม่ช่วย
เออ เอาอย่างนี้ เพราะว่าเขาอาจจะเกรงใจ เดี๋ยวพี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวพี่ รถเก๋งขับมาได้นะ แต่ว่ามันต้องแบกขึ้นมานี่แหละ
ใช่พี่มันน้ำแดง
อืม
เดี๋ยวผมจะเอารถเก๋งผมเนี่ย
อ่ะ
ซื้อข้าวสารให้นะครับ
ใช่
ซื้อข้าวสารแล้วก็
เอามันมันมันต้องถึงใหญ่มากพี่
เอาสักสิบห้าโลเขาอยู่กี่คนนู่นไปกันนะ
อ่า
อยู่ในลิคีอ่ะ
อ๋อ เขาบอกเขาอยู่กับหลานหลานผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอออยู่อยู่อยู่สองคนแค่นั้น
เออบ่มือแล้วบอกว่าล่ะ
มือกว่า
บอกมึง
เขาบอกว่าเขาอยู่กับหลานเขาสองคนหญิงคนชายคนนะ แสดงว่าตอนนี้หลานเขาไปไหน
เรียนตะมารู้
อ๋อ หลานเขาไปเรียนนะตอนนี้เขาบอก
อันนี้ตะมารู้กะว่าเลเล
อืม
เลอะกาบิซานมั้
อืม
อ๋อ เขาไปเรียน
ฮาปีนี้จ้ะ
เลเลกาบิซานมั้ว่า
หลานเขาไปเรียนนะครับ
ยาที่บาจุลธนาคาร
เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะพี่ๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะช่วยๆกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวถ้าคนกดไลค์สักประมาณหนึ่งพันคนสองพันคนเดี๋ยวผมจะ ซื้อข้าวสารแล้วก็ซื้อ ของใช้ในครัวเรือนนะฮะ ประมาณนี้นะพี่นะ อันนี้ถ้าน้องหลงมั่นใจนะ นะครับผม น้องหลงมั่นใจว่าใช่แล้วนะครับ แต่เขาเองเหมือนจำจำไม่ค่อยได้นะฮะ
เขาตอนที่เขาบอกอะสมอง หัวเขาเคยโดนกระแทกกับก้อนหิน
อืม หัวเขาเคยกระโดนกระแทกกับก้อนหินด้วยก็แลดูแบบเหมือนระแวงระแวงน้องหลงด้วยนะพี่พี่ดูดูแล้วนะครับ
ใช่
เหมือนเขาระแวงระแวงเขาจำเหมือนได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้นะ อืม เดี๋ยวผมจะจัดให้เลยโซลาร์เซลล์แล้วก็ ข้าวสารแล้วก็ เครื่องใช้ในครัว คือสำคัญมากนะอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ย พวกน้ำปลาชูรสรสดีเกลืออย่างเงี้ย สำคัญ
ใช่
นะครับ สำคัญและและ อันนี้พี่ถามเนี่ยน้องหลงแล้วเขาอาบน้ำเหรอเขาอาบที่ไหน
เอาเรื่องจริง
หรือพี่
เขาบอกข้างหน้าบ้าน
มาที่เอออุดว่า
ไปโลดอ่ะ
ไปบ่มา
อ่ะ
อ๋อจะมีสายยางให้อาบใช่ไหม
เออสายันเออมีสายันเนี่ย
อ๋อสายยางให้อาบด้วยโอ้ก็ดีนะไม่ต้อง
อันนี้
อยู่บนเขาไม่ต้องลงไปตักน้ำในห้วยนะ
อืม
ดีดีดีผมว่าโอเคเลยแหละ
ใช่
ดีไหมเอ็งว่า
ดี
ดีนะ ตอนนี้น้องหลงก็โตขึ้นเยอะเลยนะดูรอดพาดูก็นึกว่านี่
ดูเราพัดด้วยเนี่ยแต่พอได้แม่ก็
ดูพะโล
ดูก็
ดู
เขาบอกว่า น้องหลงโตขึ้นเยอะเลยนะ
เราก็ลาป้าค่ะ
อืม
เสีย
ฮะ
เสีย
เราจะจุกขั้ว
เขาบอกว่าน้องหลงโตขึ้นเยอะเลยนะครับ อีกหน่อยก็คงมีเมียแล้วนะ อีกหน่อยก็คงมีเมียแล้วนะ น้องหลงก็ตอบไปล่ะน้องหลงคิดว่าไง
อืม พ่อหมอ
อืมพี่คือวันเนี้ยที่พี่พามาเนี่ย พี่ให้น้องหลงคิดเลยนะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเอาไงจะอยู่กับพี่หรือว่าจะอยู่กับแม่แล้วแต่เลย ถ้าความคิดน้องหลงอ่ะ
คิดดูดิ
คิดดูเลยว่าน้องหลงอยากจะอยู่กับใครเพราะว่า
มันจะ ใช่ นะ
ของแบบนี้มันบังคับจิตใจกันไม่ได้นะ
อืม
มันอยู่ที่น้องหลงเลือกเลย
อยู่อยู่กับแม่งเหรอ
อ่า
อยู่กับแม่ก็ได้พี่แฟรงก์ก็ไม่ว่าอยู่กับพี่แฟรงก์ก็ได้
คิดดูคิดดู แม่เนี่ยว่าคิดดูดิ
อืมถ้ามาอยู่กับแม่ก็อาจจะต้องช่วยแม่ทำงานทำการ
ใช่
แต่ก็ การเรียนก็จะลำบากนิดหนึ่งแค่นั้นเอง
ใช่
อยู่กับพี่แฟน
อ่า
แล้วก็จะตั้งใจทำเงินเก็บเงิน
อ่าน้องหลงก็จะตั้งใจเก็บเงินทำเงินนะครับ น้องหลงจะตั้งใจ ทำงานเก็บตังค์
ใช่
นะครับ
จะได้ไม่ค่อยอนาคตข้างหน้าไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่
ใช่อนาคตข้างหน้าจะได้ไม่ต้องลำบากนะน้องหลงพูดถูกนะครับอย่างนี้อนาคตข้างหน้าก็น้องหลง น้องหลงอาจจะต้องอยู่กับพี่แฟรงก์ก่อนนะ
ใช่
อาจจะทำงานสักพักใหญ่ๆแหละ แต่ก็เขาก็ยังไม่อายุยังไม่เยอะมากก็ยังแข็งแรงนะ อย่างเงี้ยพี่พี่แฟรงค์ว่าโอเคเลยแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่กับหลานผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายคนหนึ่งอายุยังน้อยๆอยู่เลย แล้วการ การหุงข้าวหุงปลานี่คือพี่แฟรงค์เห็นฟืนเป็นกองเขาอาจจะต้องใช้
ใช่
แบบนั้น
ใช่ต้องไปตัดตัดไม้บนเขา
เพราะ อ๋อตัดไม้บนเขามาหุง
เออตามไม้บุกคอเนี่ยไม่เลี้ยงเนี่ยไม่แห้งเนี่ย
อืม อืม มันก็มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่า ถ้ามีงานมีการเงี้ยคือเขาถ้าเขาต้องรีบไปทำงานเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่ช้านิดนึงเนาะ
ใช่
ถ้าเขาใช้ฟืนก่อเอาอ่ะ คือถ้า อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะเดี๋ยวยังไงอ่ะเรื่องแบบ เตาแก๊สปิกนิกเคยเห็นไหมแบบบ้านเราอ่ะ
อ่า
มันอาจจะไวขึ้นเยอะเลยมั้งดิมั้ง เตาแก๊สปิกนิกเนี่ยมั้งดิสนกันเลยเพลเนี่ย
อืม เออเนี่ย
นเปิดถ้าดูเถอะ
มาละ เออเนี่ยปลาละเตมีปืนโดเราเวแต่เราว่าจะไม่ได้ละด
ดูเออ ใช่ใช่อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะเขาอาจจะ
ว่าอามากันเนี่ยว่ามันโอเรา มีปืนพลิ้วเนี่ยปืนพลิ้วเนี่ยว่าวิว
อืม
ตอนเล็กรู้ว่าคนเราด้วยกัน
ใช่ครับ ถ้ามีเตาแก๊สปิกนิกมันก็จะดีนิดหนึ่ง
เออต่อแก้ไง
ดีดีไม่นิดหนึ่งมากขึ้นเพราะว่าในการหุงต้มหุงกินเนี่ยมันจะสะดวก
ใช่มันมันจะเร็วขึ้น
แล้วทุกวันนี้เขาได้ทำงานอะไรหรือเปล่า
น้ำมาว่าตั้งมาเมีย
ก็
อาวุธมาดิบะ
เขาไม่มีงานเลย
เขาบอกว่าไม่มีงานแล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยนะฮะ
ไม่มีงานทางไงเนี่ย
อืม พี่แฟรงก์ก็ไม่ได้ติดตังมาด้วย
ไม่มีราคาหมดเนี่ยว่าอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
เนี่ยน้องหลงเอาไปแม่ก่อนไปสองร้อยพี่แฟงให้ เอาไปให้แม่เลยให้เลย นี่ ไม่ได้พกตังค์มาเลยนะอันนี้ให้ให้ให้เขาเก็บไว้เพราะตอนนี้เขายังไม่มีงานนะครับ
ไม่มีราคาอย่างเงี้ยเนี่ย
ได้
อ่ะอ่ะ
ดีได้นะตุ้มวะ
วีอเออ
กากาคอมั้ง
เออกับครูกับข้าวหมอ
ดีดาเออตาเลยนี่มั้ง
อันนี้
ตาเลยดู
ไม่ ไม่ได้พกตังค์มาเท่าไหร่นะเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ได้พกไม่ได้พกมาเลยติเพราะว่า
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าต้องมาที่นี่ไง
อืม
ก็ให้เดี๋ยวจะมาซื้อโซลาร์เซลล์ให้แล้วก็น่าจะของกินในครัวเรือนนะ
อามาขนาดว่าเมื่อว่าดีต่อว่ามีปืนมีปืนดาเพลินมาว่าแต่เอาว่าเด็กขี้กันอะลีขี้กันมา
อืม
มู
ว่า
อ๋อ
มันโดนไปหรอ
เนี่ยโตดว่าจำดูเตี้ยหรอว่า ตาข้าว
อ๋
มาโซลา
โซลา
อ
อะกิโตมา
ตา
โซลา
โซโซเออจะตาข้าวนี่พวกนี้อ่ะ ไว้ตาปลื้มมา
อืมโอ้โหพี่ๆเพิ่งมารู้นะฮะ
มาบ้าบ้าอยู่
นมันบ้าบ้าว่าเนี่ยดาปลีบัวหรอปลีบัวหรอว่า
อ่า มาเรื่องมาเบอร์เบอร์ไม่ใช่
อืมโอ้ผมเพิ่งรู้นะลำบากลำบาก
มาไทยไม่ใช่
อืม
ถ้าใช้ไม่เป็นนี่คือก็อันตรายนะ
ใช่
ถ้าใช้ไม่เป็นนี่อันตรายนะครับแบตเตอรี่แบบนี้
อืม เป็นเรียกว่ากันมันเรียกว่าใช้ว่าบ้าบ่มั้งใช้ว่าบ้าว่าเบิ้ลไปใช้บ้ามั้ง
มาพ่อแม่นะ มามาเรามัวแต่ไทยมัวดิ
อ๋อเขาใช้ไม่เป็น
เออใช้ว่าปีแบบคนเนี่ยมั้ง
อืม
มามามามัวก็เบลอ
ว่า
แบตเตอรี่ระบาด
คือใช้แบตเตอรี่แบบนี้คือถ้าเราหุงข้าวไม่เป็นนี่คือไหม้หมดเลยนะ
ใช่
มันจะไหม้หมดเลยเพราะมันแรงนะฮะไม่รู้ว่าไฟมันกี่วัตต์
อืม
แค่นั้นเอง
บาดาอามูดาไทยมัวกันมา
ว่า ว่า
อ๋อ
เราจะขอบเราดิ
แต่ไทยมันรู้ดิแต่เขาเนี่ย
อืม
ราคาดิ
นี่วันนี้เนี่ยถ้าผมไม่มานี่คือผมไม่รู้เลยนะ
ใช่
ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะครับ แม่น้องหลงนะใช่ไหมน้องหลง
นี่ยัง นี่น่าปื้อเยอะ
อืม
บาใช้อะไรเลยนะว่ายัยตัวว่าได้ว่าจะ
อ๋อ
เอาว่าได้ขอโทษนะว่ามาได้ขอโทษมูลค่าดิ
มันว่า โอดคอนโทรลโลดมั้ง
โลดิ
ว่าคอนโทรลโลดแต่เขาเนี่ย
อืมแต่ลุงแกพูดผมก็ไม่รู้เรื่องมันต้องใช้ก้อนอะไรแต่แลดูแบบมันวุ่นวายนิดหนึ่งนะ
อืม ใช่
แล้วก็มันอันตรายด้วยสำหรับ
อืมอันตรายเนี่ย
อีกอย่างสำหรับกลางคืน
อืม
ถ้าเขามีหลานเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายนะกลัวว่า
ใช่
เขากลางคืนเขาจะไปจับโดนอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืม
มันอันตรายนะเพราะเป็นแบตเตอรี่ที่แรง
อันตรายเนี่ยเนี่ย
มันอาจจะไม่ถึงกับชีวิตหรอกแต่ว่ามันเจ็บมันแรงนะฮะสำหรับเด็กผมว่า
เออ ว่านมันนที่โอ้ยอยากเรียนมาได้ครับ
อืม
ว่ามูบาดูบาว่ามูบีดูบาว่า
มาพ่อแม่นะบ่พ่อนะดาไทยมาอุดนะโลวิมานะบ่มาดูวิมา
อ๋อ มัน
มามานะมีมาวิมา
คือมันต้องมีเครื่องแปลงอะนะพี่ๆนะ
คือว่าว่าโอดาดับแปลงโลดดิ
อ๋อต้องมีตัวปลุกตัวแปลง
ได้ครับ
พอ
ตัว
ไฟอีก
เลย
แปลงอ่ะ
หลายอย่าง
เยอะนะพี่นะ
อืมอืมอืม เยอะ ไม่เป็นไรอะพี่เดี๋ยว
เย็ดดาเพลวตะคิขี้บองยาวี
ไม่ต้องห่วง
ไอ้ที่ที่บอลนั่นพ่อแม่เดียนะมาบอลมุดไทยดิเอาดูขอโทษมีขอโทษกัน
เออวันพ่อมีเตนี่เขาเลยหรอดาเพลวเนี่ยว่าจะมันเดินกับไทยได้เกม
นี่
ดาพ่อมีนะมั้ง
สองวัน
เออ
วันนำไทยได้ดาแปลงโลเนี่ย
มาบอลนะกัดบอลนะบอลดินก็ต้องมปลาแล้วนะพ่อแม่มุปลาเลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
โอดาปลาโลดิเพนี่
เขาเลยคอยเจ็บเอาว่าน้ำมันมาบุมายายว่า
โอ้ ผมก็นึกว่า แบตเตอรี่ก้อนนี้คือมาเสียบปุ๊บปั๊บไฟจะติดเลย
เออ
อ๋อ จริงๆมันต้องมีตัวแปลงไฟเยอะแยะเลยนะครับ
เออ อืม
ก็ดีนะเพื่อนเขามีน้ำใจเอามาให้ใช้ไม่งั้นก็อยู่แบบมืดๆเลยนะ
ใช่
มืดจริงบนภูเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ไกลด้วย
ว่าโอ้โอ้แล้วตะกี้กล้าได้กว่าบ้าว่า
အဝဒ တာဖလနနတဲ့မတကရခိခိမုနကဲ
อืม
အဝဒခိခိဘခိဖနတော့နတော့ခိဖနမကဲရကခိခိလူနတဲ့က ဒါတကရခိခိတကရခိခိဘကဲလာ
อ๋อ อ๋อบางทีไฟมันก็
ว่า
ไม่สว่าง
อ่ะบ้าว่าเราเนี่ย
อืมอืมอืม
ว่าดาไรบอกเขา
ไม่ต้องห่วง
အဒါရနာကဲနမလောဘခိ လဘ
แล้ว เบคิดด้วยนะว่าตีบ่าแต่เขาเนี่ยขี้ลุยดอก
ကဲ လတဲ့ခိ ခိလူ
ไม่
ကဲလာပါ
เจเลมีอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดโซลาร์เซลล์มาให้ก่อนอันดับแรกเพราะว่ามันจะได้ง่ายอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ อ๋อนี่ไง
เพียงแค่เสียบแล้วก็เอาไอ้ใบมันไป
นะ เออ แล้วนั่นไม่ใช่ก็มา
ไปไว้บนหลังคาบ้าน
เออ
อ่า
พอแดดมาก็กลางคืนก็สว่างอยู่ได้นาน
ใช่
อยู่ได้นานแล้วก็ปลอดภัยด้วย
อืม
ไม่มีไฟชุงไฟช็อตอะไรทั้งนั้น
อันนี้ไม่มีไฟช่องแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีอันตรายแล้วเนี่ย อยู่อย่างนี้เฉยๆ
နာကဲဝဒနမပိနမဝညာတိကနမပိဖောတာဖောပါတော့ဘော
อันนี้เขาก็นอนในห้องนี่
บ้านนั้นมีคนอะไร
นี่ นี่
ဟော လာတော့
แต่บ้านน้องมีแบบว่า
เนี่ย
ပပပပပ
พ่อนักเก็พ่อนักเก็บ้านน้องมีแบบว่าปลีเรื่องเนี่ย
อืม นี่เขานอนในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยหมอ
อืมว่าพ่อนักเก็บ้านน้องมีแบบ
နော်ကမလာလောနပပပပနဘာတော့လည်းပဲထေပါ
เออแต่บ้านโดบ่าว่านั่นเนี่ย
อ๋อ อืม
ဘတ် ဘတ်ခဲဘတ်လာတီလာ
ว่าถ้า แบตเตอรี่ที่เนาะ
ไม่มีปัญหานะ
ว่าตากูจะเว นี่แหละดังเงินบากู
ဆဲဆဲဘတ်တီဘခဲတယ်
จอ ว่ามันบาแค่บาว่าดาไรบ่คอ
နာ ကမင်းဘတ်တီနဘာကွာနာတီဘဘလော
แล้ว อืมว่าแค่แบตเตอรี่ที่บาว่าแต่เขาว่านะว่าจะมันโดตากูเราจะเว้น ตากูเราบ้าว่าที่นะว่าเนเราชุบแบตเตอรี่บุนี่
เออ
မေရအတကိနလမေ
นี่นะพี่ๆนะ
အာအိုဒါတီဘနဘတီန
โอดาที่อ่ะมีเล็เนี่ยแบบว่าโอดาที่ที่เหลือนอกเขา
ลุงแกเล่าความลำบากของคุณป้าให้ผมฟังเลยอ่ะน่าสงสารมากเลย
တီလနခဝနကအတီနဒနာအစမန ကနနမ
นี่
ได้เสเนี่ยว่ากูรู้แต่ว่าจะมันจะเหลือบ้า
နမန နနန ဘာဒေလ နမ
ไม่มีปัญหา
နဘာတူ လနမ
อืม
อันนี้ไงผมรู้แล้ว
มีไหม โอเค
နဘာ ကွာနတဘလဘလမ
รู้เรื่อง
บากว่าบาโลบาดาพลูวิ
လေ လောအိုရ ကျနာမ ဒီကျ
ถ้าจีวละเอาเอาว่าดาวเนี่ย
เดี๋ยวนึกว่าเลยชอบ
มือไล่ละ
นึกว่าเลยชอบตาอู้อากันแหละ
อย่างนั้นบาลานี่คินี่อ่ะมาลา
เออพวกที่นี่เนาะ
เออแต่เดืออาทิตย์นอกเขา
อาชีพพวกนี้
เออ
อ๋อ
แต่เลือแบบนอกเขาไปเนี่ยนะดาพลูวิ
ไม่ต้องเติมน้ำเลยนะ
เออเกละเกละ โอเค วันนี้ก็ได้รู้หลายๆเรื่องอะ
จะเลวดากิบว่าฮีเนี่ยขี้นี่พีเนี่ยว่าต้องระดับเรือเราด้วยว่าที่นอกเขาแบบว่า เออมูเลิก แต่ก็บอลแล้วมุคนเนี่ยว่าหนึ่งเราดาไรชั่วว่าดาโอเรา
อืม มีมีมี
အော်နခဖောဂိမော
เออ
အဂိ နလမော
อารีนี่ดาไรบ่เขาเราดากูเนี่ย หนึ่งดาไรชุ่มเราเนี่ย
ဘတ် တီနလပယလပ
อืม
เราใส่บ้านนี่บ้านกว่าเปื่อยเปื่อยเราที่บ้าน
ယ အော်လခရီမနဘဒိုက အက်တီ
นกว่าเล่นมาเนี่ยเนี่ย
တကား
นกว่ากับว่าอาทิตย์เนี่ยว่าเราใส่นอบ้า
นี่มีมีมี โอเคหรอ
อะไรเนี่ย
เขาพูด
เอาได้แต่มันรู้มันเลยบอกก็ที่มีเลยพยา
ที่เหลือนั่นเขา ที่นี่ได้เพื่อ
นี่เขาเขาคุยทุกสารดิบให้ฟังนะพี่ๆนะ
แล้วก็นั่นก็บล็อกบล็อก
ความลำบากนะครับ
เอาได้โก้เลยไม่โก้เราก็นั่นนะบัดดีเลยที่เรา
ผมว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันอาจจะยาวเกินนะเดี๋ยวถ้ายังไง
เดี๋ยวอาจจะที่
เดี๋ยวผมจะทำตามอย่างนั้นนะเดี๋ยวผมซื้อโซลาร์เซลล์มาให้
โอเค
แต่ เขาก็เหมือนรู้สึกจำได้ไหม
อืมไม่บอก
จุนบาเจโปเจโป
เขาบอกว่าเขาเริ่มจำได้หน่อยๆหน่อยๆนะ
พกควาหน่อยจันตัวนอได้ป่ะครับเมื่อ เมื่อละ เมียพกควาป่ะ
มีเยอะ
มีเยอะ
เดี๋ยวไปให้ดูได้เหรอ
อ๋อ
อืมเขาบอกว่าเขาเริ่มจำได้หน่อยๆโอเค
อ๋อ
อย่างนี้เดี๋ยว
นี่ชิมาเล็ดตัวนอพกควาบิดสักเนี่ย
ต้องต้องพาน้องหลงมาบ่อยๆนะเขาเริ่มจำได้แล้วเขาก็เริ่มยิ้มละเริ่มมีวี่แววละ แต่เขาก็ยังยังไม่เต็มที่ นิดๆหน่อยๆอยู่เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราจะ ไม่ไม่กวนเขาด้วยน้องหลงเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับละเดี๋ยวเราจะไปทำตามที่เราบอกกันนะไปหาสั่งซื้อโอเคยังไงพี่ๆ
你说。
เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางกลับก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาเขาอีกนะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน
ผมมาแน่นอนนะพี่ คำพูดต้องเป็นคำพูดนะเดี๋ยวมาอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ